ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนมันคืออิหยังจ้า
ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนลงทุนน้อยครับ แต่รายได้ดีครับ บ่ต้องซื้อหัวอาหารครับ หาแต่หญ้าให้มันกินอย่างเดียวครับ
จ้า
อันนี้ผมเฮ็ดเป็นรายได้เสริมครับ อันนี้
จ้า ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่คะ
เลี้ยงง่ายครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายเลยครับสำหรับผมนะครับ
ขายไปแล้วเนี่ย ถือว่าได้ได้ทุนคืนไปจ้า
ได้ทุนคืนแล้วครับ ได้ทุนค่าไข่ค่าคอกคืนแล้วครับ เหลือแต่
ติ
อันนั้น
อืม แต่ว่ามันคืนทุนเร็วตั่ว ถ้ารอบแรกคืนทุนเลยติ
คืนทุนเร็วอยู่ครับ สวัสดีครับ ชื่อยุทธเด้อครับ อยู่บ้านห้วยศรี ตำบลอัคคะคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
เลี้ยงตั๊กแตนตัวนี้มาแต่โดนไปจ้า
เริ่มเลี้ยงมาประมาณสี่สิบมื้อแล้วครับ
คิดแบบใดคือได้เริ่มต้นเลี้ยงตั๊กแตนครับ
เห็นน้าเลี้ยงครับ พอมีราย อยาก เลยอยากเลี้ยงนำน้าครับ พอได้มีรายได้เสริมครับ
อ๋อ คือเห็นเพิ่นเลี้ยงแล้วบัดนี้เพิ่นขายดีแม่นบ่
แม่นครับ
จ้า ก็เลยลองเลี้ยงเบิ่ง
ก็เลยลองเลี้ยงเบิ่งครับ
จ้า เริ่มต้นเลยถ้าเป็นมือใหม่จั่งยุทธเนี่ยสิต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้า
เริ่มต้นเลยครับ ต้องปลูกหญ้าก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ปลูกหญ้าไว้ก่อนเลยทีแรก จั่งไปสั่งไข่มาเพาะครับ
อ๋อ
เฮ็ดคอกเพาะครับ
จ้ะ ขั้นตอนแรกเลย ยุทธแนะนำว่าเจ้าของยุทธเนี่ย มีนาเฮ็ดอยู่แล้วก็ไปเบิ่งงานกับเพิ่นแม่นบ่จ้ะ
ครับแม่นครับ
วันนี้ก็ต้องเตรียมหญ้า
ต้องเตรียมหญ้าครับ
จ้ะ เราค่อยมาเฮ็ดโรงเรือนก่อนสิสั่งไข่แม่นบ่จ้ะ
ครับเฮ็ดโรงเรือนไว้ก่อนครับ
จ้ะโรงเรือนตัวนี้ยุทธเฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ
นี่ผมเฮ็ดเป็นกว้างสองเมตรสี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบครับ
อ๋อ กว้างสองเมตร
สี่สิบครับ คูณสองเมตรสี่สิบคือกันครับ
อ๋อ เป็น เป็นในสี่เหลี่ยม
แม่นครับ
นี่เลยเท่ากันหมดเลย
คือว่าไม้อัดสองแผ่นเลยครับ
จ้ะ นี่ตัวเฮ็ดเองรึจ้างเพิ่นเฮ็ดจ้ะ
เฮ็ดเอาเองครับ
อ๋อ
ผมก็เฮ็ดก่อสร้างมา ผมพอเฮ็ดได้ผมเลยเฮ็ดเองครับอือ
อ๋อ ค่ะ
คือประหยัดลงไปหน่อยหนึ่งครับ
จ้ะ แล้วในโรงเรือนตัวนี้อยู่ลงทุนหลายบ่ค่ะ
ผมลงทุนไป
หมดประมาณจักบาท
หมื่นกว่าบาทนี่ครับ หมื่นนิดนิดนี่ล่ะครับ เพราะว่าเฮ็ดเองครับ
อืม จ้ะ
บ่ได้จ้างเขา
พอเรามีโรงเรือนเรียบร้อยแล้วเฮ็ดโรงเรือนเรียบร้อยเราก็สั่งไข่เพิ่นมา เริ่มต้นเลยหยุดสั่งไข่มาหลายปานใดจ้ะ
แม่น ผมสั่งมาสามขีดครับ เริ่มต้น
สามขีด เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินสามพัน
แม่นครับ ครับ
ขีดละพันเนาะจ้ะ เราบ่ต้องมี กรงอนุบาลเลยแม่นบ่ พอมาก็ปล่อยนี่เลย
บ่ครับ ผมมาใส่กรงใหญ่ครับ เพราะว่าผมแอ้มผ้าใบแอ้มหยังเรียบร้อยครับ อุณ อุณหภูมิมันได้ มันมันเพาะง่ายครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วตั๊กแตนไอ้โรงเรือนนี่เป็นหยังค่อยตั้งตากแดดจั่งซี้จ้ะ
มันมักแดดเดะครับ คันร่มมันใหญ่ช้าครับ คันอยู่ร่ม แม่นครับ
อ๋อ
มันต้องแดดแดดจักหน่อยครับ มันจั่งใหญ่เร็ว
จ้ะ ตอนนี้เลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วแสดงว่าเริ่มได้ลองไข่แล้วแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับผม เริ่มลองไข่เก็บไข่ชุดแรกแล้วครับ ชุดแรกก็ได้โลครึ่งครับ
ได้โลครึ่ง
แม่นครับ ชุดแรก
แล้วได้ขายตัวมันไปรึขายแต่ไข่
ขายแต่ไข่ครับช่วงนี้
อธิบายวิธีการแหน่ว่าเริ่มต้นเลยถ้าเราสั่งไข่มาเนี่ย เราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ ดูแลมันจั่งใดแหน่ จนถึงได้ขายไข่เลย เฮ็ดจั่งใดแหน่จ้ะ
ผมได้ไข่มาผมเฮ็ดคอกเรียบร้อยแล้วครับ ผมได้ไข่มาผมมาใส่คอกไว้เลยครับ
จ้ะ มา
ใส่คอกไว้ผมก็ปล่อยไว้ประมาณหกเจ็ดมื้อมันก็เริ่มออกเป็นโตน้อยแล้วครับ
อ๋อ หกเจ็ดมื้อก็เริ่มเพาะเป็นตัวน้อย
แม่นครับ
เราก็เริ่มให้หญ้าเลยบ่จ้ะ
เอา เราเอาหญ้าเข้าไปปูพื้นไว้ก่อนครับให้มันเต็ม เพราะว่ามันบ่ร้อนแหมครับตั๊กแตนมันบ่ตาย
จ้ะ อ๋อ
อืม
ก็คือเอาหญ้าปูในพื้นของของไม้อัดหม้องนี้เลยแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ ปูพื้นไว้ให้มันเต็มหน้าไม้อัดนี่แหละครับ
จ้ะ เราให้อาหารตอนมันตัวน้อยน้อยอะ ตัวไอ้ให้หญ้ามันบ่อยขนาดใดจ้ะ
ให้เช้าแลงครับ มื้อละกำนี่แหละครับน้อยน้อยช่วงอาทิตย์แรกครับ
เตี่ย อ๋อ
เราก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับ มื้อใดมันกินน้อยกินหลายให้สังเกตเบิ่งเอาครับ
จ้ะ เราเลี้ยงมาได้ประมาณจักมื้อเราจะค่อยเอาถาด เอาเอาทรายไปรองไข่มันค่ะ
เลี้ยงมา มันเริ่มเป็นปีประมาณสามสิบมื้อ มันจับคู่ประมาณฮอดวันที่สามสิบห้าเราเริ่มเอาถาดเข้าไปรองไข่เลยครับ
อ๋อ เอาถาดเข้าไปรองเลย
แม่นครับคันเริ่มจับคู่ปุ๊บประมาณสี่ห้ามื้อเราจั่งเอาถาดเข้าไปรองไข่ครับ
จ้ะ อันนี้ขายไข่ชุดแรกไปแล้วแม่นบ่จ้ะ
ขายไปแล้วครับ
อืม แล้วชุดที่สองสิเริ่มเก็บไข่ขายตอนใด
เก็บมื้อแลงครับ ไข่ชุดที่สอง
อ๋อ แล้วอยู่สิสังเกตได้จั่งใดว่ามันไข่แล้ว พร้อมที่เราสิขุดไข่แล้วอะจ้ะ
สังเกตบ่ครับ สังเกตเบิ่งหน้าดินมันครับ มันสิมีหลอดลมมันอยู่ดอกครับ เราสังเกตประมาณ
อ๋อที่ขึ้นมาคล้ายคล้ายเห็ดปวกแม่นบ่
แม่นครับ เราลองไว้ประมาณสามสี่มื้อเราเก็บไข่แล้วครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
จ้ะ แสดงว่าก็ยังบ่ทันได้เคยขายตัวตั๊กแตนเลย ขายแต่ไข่อย่างเดียว
แม่นครับ ขายไข่บ่ทันได้ขายโตอยู่ครับ
เนี่ยยุทธคิดว่าความยากของการเลี้ยงตั๊กแตนมันคืออิหยังจ้ะ
ความยากบ่ครับ สำหรับผมเลยหญ้าครับ ที่แรกแรกคือเจ้าของบ่มีที่ปลูกหญ้าครับ ต้องไปหาซื้อหญ้าซื้อหยังครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นยากนี่ครับ
จ้ะ
ข้อยากของผม
อย่างอื่นมีอีกบ่ในการปัญหาในการเลี้ยงตั๊กแตน
อย่างอื่น สำหรับผมบ่มีนะครับ ส่วนของผมนี่ขาดแต่หญ้าซื่อซื่อครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเรามีหญ้าพร้อมก็เลี้ยงได้เลย
แม่นครับ คันหญ้าพร้อมนี่เลี้ยงได้เลยครับ เลี้ยงได้สบายเลยครับคันหญ้าพร้อม
จ้ะ เราเลี้ยงมาแล้วเนี่ย รอบแรกเลยที่ขายไข่อะ ยุทธมีวิธีการจั่งใดคือขายไข่ได้หมดเลย
ขายไข่ อันนี้ครับ โพสต์ในเฟซในหยังจั่งซี้ครับ น้าช่วยขายแหน่จั่งซี้ครับ
อ๋อ ก็คือมีในเฟซเราก็โพสต์บอกลูกค้า
ครับ ก็มีลูกค้านำบ้านนำหยังจั่งซี้นะครับ
ลูกค้าก็รู้ อ๋อ ก็ขายได้หมดเลย
ครับ
ก็ขายไปแล้วเนี่ย ถือว่าได้ได้ทุนคืนไปจ้ะ
ได้ทุนคืนแล้วครับ ได้ทุนค่าไข่ค่าคอกคืนแล้วครับ เหลือแต่
เจ้
อัน
อืม แต่ว่ามันคืนทุนเร็วตั่ว ถ้ารอบแรกคืนทุนเลยติ
คืนทุนเร็วอยู่ครับ เพราะ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาสั้นครับ ซุม
แม่นบ่
ตั๊กแตนใช้ไว้ อันนี้สั้น
จ้ะ ยุทธว่าเลี้ยงง่ายบ่ตั๊กแตน
เลี้ยงง่ายเลยครับสำหรับผม ผมว่าง่าย
<laughs> ติ ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนมันคืออิหยังจ้ะ
ข้อดีของการเลี้ยงตั๊กแตนลงทุนน้อยครับ ก็รายได้ดีครับ บ่ต้องซื้อหัวอาหารครับ หาแต่หญ้าให้มันกินอย่างเดียวครับ
จ้ะ
อันนี้ผมเฮ็ดเป็นรายได้เสริมครับ อันนี้
จ้ะ ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่คะ
เลี้ยงง่ายครับ ถือว่าเลี้ยงง่ายเลยครับ สำหรับผมอะครับ
อืม เพราะว่าเราบ่ต้องมาดูแลมันอย่างใกล้ชิดแม่นบ่ แค่ให้หญ้ามัน
แม่นครับ
แล้วเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้
ผมให้หญ้ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับ ยาม ยามมื้อเช้าให้หญ้าไว้ผมไปเฮ็ดงานครับ กลับมาผมก็มาให้หญ้าครับ
จ้ะ
กลับมาจากทำงานยามมื้อแลง
อ๋อ จ้ะ แล้วรายได้ถือว่าโอเคบ่
รายได้โอเค โอเคอยู่ครับ ถือว่าโอเค
อืม เป็นรายได้เสริมที่ดีเนาะค่ะ
เป็นแม่นครับ เป็นรายได้เสริมที่ดีเลยครับ
อ๋อ ค่ะ ถ้ามื้อนี้มีคนเพิ่นสนใจอยากมาศึกษาดูงานอยู่ฟาร์มยุทธมาได้บ่จ้า
มาได้ครับ
จ้ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ใด
เบอร์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าสอง ครับ สามแปดสี่ สามศูนย์หกห้า ครับ
จ้ะ มี มีเพจ มี เฟซบุ๊ก บ่ค่ะ
มีอยู่ครับ เฟซ ชื่อเฟซก็ยุทธ ยุทธ ภาษาอังกฤษครับ
จ้ะ
แล้วก็ LINE ก็ ศูนย์เก้าสอง สามแปดสี่ สามศูนย์หกห้า นี่ล่ะครับ
อ๋อ ก็สามารถ add LINE ได้เลย
แม่นครับ add
ถ้าผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งอยู่ฟาร์มต้องโทรหายุทธก่อนเนาะเพราะกะเทื่อบ่อยู่บ้าน
แม่นครับโทรเข้ามาก่อนครับ อ่า ลางมื้อผมก็บ่ว่างครับ ผมไปทำงาน
อ๋อ เราก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้ว
ต้อง แม่นมีงานประจำครับ
จ้ะ แล้วก็อันนี้เป็น
นี่ผมเฮ็ดเป็นรายงานนี่ซื่อซื่อครับ เฮ็ดเป็นเสริมซื่อซื่อครับ
อ๋อ
อืม
จ้ะ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณอยู่หลายๆ ที่มันอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่นกำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ คืออยู่เฮ็ดแบบนี้นะคะ
ครับ
จ้ะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ